ส่วนของอาคาร รีโนเวทนะจุดปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับดู อันนี้ปลั๊กไฟเห็นไหมครับ สภาพอย่างนี้นะ ปลั๊กไฟ อันนี้ปลั๊กไฟจุดที่หนึ่งนะครับ นี่ปลั๊กไฟจุดที่สอง ดูแล้วครับ พวกสีอะไรเงี้ยเข้าติดนี่เขาเขาเช็ดนะเช็ดไม่ออก ปลั๊กไฟจุดที่สาม ดูนะ คือปกติเขาก็ต้อง อาจจะแกะมาหรือดูดูดูการทาสีเขาเนี่ยหยาบมากนะดู เขาก็แกะเก็บให้เรียบ จะปิดโปรเทคอะไรก็ปิด เนี่ย เช็ดออกนะเนี่ย เสีย ปลั๊กไฟจุดที่สี่ นี่ก็เป็นเอาไม่ออก เนี่ย เนี่ย ติดหมดแล้ว สวิตช์ไฟ เห็นไหมความโค้งนี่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  มันโค้งเข้าไปอะมันมันโดน ดัดโค้งเข้าไป เพราะว่าผนังมันโค้ง ดูเนี่ยเขาเช็ดแล้วนะเขาเช็ดไม่ออก เขาเช็ดไม่ออก ดูฝีมือลูกน้อง นี่ ปลั๊กไฟสี่ นี่ปลั๊กไฟห้า เหมือนกันครับ เลอะ เลอะทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าครับ ปลั๊กไฟห้า นี่ปลั๊กไฟหก คู่กัน อันนั้นก็ต้องแกะออกมาทำงาน แล้วค่อยเก็บกลับเข้าไป ดูผนังนะฮะ ปลั๊กไฟเจ็ด ปลั๊กไฟจุดที่เจ็ดนะครับดู เอาไม่ออกครับคัตเตอร์มารูดหรืออะไรมาเขี่ยก็เป็นรอยทันทีครับ เดี๋ยวดู ผมซื้อของใหม่นะ เขาบอกผมหลายร้อยดูเขาทำนะ ปลั๊กไฟจุดที่เจ็ด ปลั๊กไฟตรงโซนนี้มีเจ็ด จุดนะฮะสวิตช์ไฟหนึ่ง สวิตช์ไฟ สอง สาม สี่ ดูในชุดสวิตช์ไฟ เน่าได้ขนาดนี้ดูนะ คือมันเข้าไปในขอบยันขอบขอบอะไรพวกนี้หมดนะดู สวิตช์ไฟ จุดที่อันนี้ต้องนับเป็นห้านะ สวิตช์ไฟดูครับความเน่าของเขา อันที่ห้า เน่ามาก เอาไม่ออกเลยฮะ